ดึงแรงหลุดเก็หลุดแขนอะไรเขาหลุดมะมีะอะไรได้วยอย่าไปโยกให้เงอกปรูด แต่ละคนมันไม่เท่ากันไงะ้ไงสาระรู้ได้ไงคุณแล้วก like ็เมยรู้หรอกน่ดูอย่างเน่เลยคุณภาพข้ากล่อแหงอะไรเลยปากติ้ดตตาเลยกละองยำหอยกระป๋องพบอย

ปนนทางีี้ใหญ่ไรือคนตั้งอะแม่นาใหญ่น่าเล็กอะไรก็บอกแล้วไงว่าเขาว่าใหญ่เนี่ยเล็กเขายังเด็กอยู่เขาซ่อนลูกเหอะซ่อนเขาเลยก็หาไม่เ้ใจกันแล้วจังไม้ไม่ได้แห้งเหมือนเธอหรอกอยากที่าพูดถึงอะไรกันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันพูดถึงหัวใจหัวใจเหรอหัวใจกลัวไม่ใช่แม่นาใหญ่ มานเล็ก oh <my> มาพูดเล็กรุนแรบงบ จะไทยเร็วหรือไทยช้าก็อยาพร้อมพร้อมแทงยังไงถนาใครใหญ่แปลง